สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ วันนี้พ่อเติงพาแม่นิโค พี่เลิศพาแม่นิโคมากินงานวันเกิดพี่เดือนนะคะแม่แม่ นี่จันเจ้า กินนมแล้วกินนมแล้ว พี่ดาวเราก็กวักกวักอย่างเดียว ดูหน้าตามีความสุขนะพี่ดาว เห็นแม่แม่ล้อมข้างล้อมเอว เด้อถึงทักทายจะทักทายกับแม่นิโคแล้ว เหมือนนางมีลูกแฝดนะเหมือนนางมีลูกแฝดดูดูจะไปแก้เชือกแม่แล้ว โอ้จันเจ้ากิน คำใหญ่จังเลย โอ้โหโชว์โชว์แล้วโชว์แล้ว มาทางพี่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 มันจะค่อยไปจื้นมาทางพี่ค่อยไปจื้น หันมาทางพี่เดี๋ยวไปถิ่มใส่น้ำอยู่ เนาะ เออตัว เออ ปอฟังอยู่ปอฟังอยู่อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวอยากแห้งอยากแห้งอีพ่ออยากแห้ง เนาะ จักโง่จักว่าโง่เสาอ้อยถิ่มใส่น้ำ เบิ่งว่าพุ่นจักว่าโง่แบบใดอ้อยถิ่มใส่น้ำ เราได้อ้อยกินแล้วเราได้อ้อยกินแล้ว ของตัวเองก็มีนะ แต่อยากกินกับแม่นิโค กับพี่เลิศ ตอนนี้ต้องรอบ้านพ่อพจน์นะคะ ยังไม่ทันได้มาได้กินงานวันเกิดพี่เดือนนะคะ เราแต่ง เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ จับตะนมสั่ง ได้เวลากินโต๊ะจีนแล้วนะคะแม่แม่จันเจ้ากินก่อนเพื่อนเลย นั่นนะคะจันเจ้ากินก่อนเพื่อนเลยโอ้โหมาจันเจ้าโอ้ตก <laughs> อ้าวรอบว่างบ่าวผุนไปกรุงเทพสามมือจันเจ้า ตีพญาลำนะผุนผุนบ่ได้กินเอาแล้วเอาแล้วกินก่อนเพื่อนเลย กินก่อนเพื่อนเลย เออมาแม่ตัวเองเฮ้ยทักทายทักทายแม่นิโคแม่พี่เลิศโอ้โห วันนี้เรากินก่อนเพื่อนนะคะ วันนี้เรากินก่อนเพื่อน อาหารอร่อยอร่อยโอ้กินข้าวโพดก่อนหมูเลย ไปละพุ่นได้ข้าวโพดไปละพุ่น ลาลาไปพี่เลิศกินน้ำเร็วๆๆโอ้เหยียบ โอ้บ่ธรรมดาค่ะพุ่น ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วก็มีคุณพี่เจนี่อีก100คะแนนแล้วก็จากแม่ตุ๋ยอีกค่ะ400คะแนนจ้าแม่ตุ๋ยบอกว่าให้ลูก400มือแรกลูกสิให้เป็นหมื่นค่ะ
อืมอืม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วหนูขอกินก่อนเพื่อนอาหารอร่อยอร่อย
พี่ก้อยเขียนให้หนูหน่อยค่ะ พี่นกแก้วเพิ่มมาอีก500คะแนนจ้า ขอบคุณค่ะ
อากาแม่ไหมเอออากาแม่ไหมลูกอากาแม่ไหมโอ้อยากแห้งได้กินก้อนหมู
ขออนุญาตไม่รวมยอดนะคะ
คำตาตีค่ะคำตาตีคำคู่แอดกับคำ
ไปเลยค่ะไปกินเลยค่ะเพื่อนๆไปกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
เดี๋ยวพาน้องดาวไปทักทายทุกโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าภาพมากินตรงนี้
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเราไปกินฝั่งนู้นเด้อเราไปกินฝั่งนู้น เราจะไปฝั่งนู้นเราจะไปอยู่กับพี่ทองกับดาวเรือง เร็วเร็วเร็วล่ะเร็ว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 วันนี้พาแม่นิโคมากินพาแม่นิโคมากินโต๊ะจีนนะคะโอ้โอ้คนละยางคนละเทียลูกยางคนละเทียเออ เอาแล้วเอาแล้วได้กินแล้วนี่ตอนงานวันเกิดพี่เดือนเจ้าของงานยังไม่ทันได้ไปกินนะคะเจ้าของงานยังไม่ทันได้กิน เจ้าของงานเสียสละให้กินก่อนก็จะมีแม่ แอนนาและก็พี่ฟ้านะคะ ส่วนพ่อทองยังมาไม่ได้นะคะพ่อทองยังมาไม่ถึงนะคะพ่อทองยังมาไม่ถึง บอมากินน้ำกันนี่แหละแต่ว่า โอ้ล่ะอยากแค่จะราขาที่หาวมากินน้ำ ฮะ
มานักเรียนเติมกินเลยแล้วกลับบ้านเลยสิพอแล้วบอ
ฮอแต่พี่ฟ้านั่นละ ให้แต่พี่ฟ้าฮอ เดี๋ยวพี่ฟ้าสิบ่ได้กินน้ำมูสิกลับมาฮอดเฮือน
จับธรรมดาแล้วก็มาแล้ว
โอ้ฮอไปเฮือนว่าสั่น
เอาไปเฮือน ตะเติงตะเติงเก็บ
ฮะเก็บบ่วะซ้ำเดี๋ยวไปแม่
มันเมียนสุกแดดตะเติงกล้วยนะตะเติงคนเจ้าเก็บมาเนี่ย
เก็บกล้วยแล้วนะ เพราะว่าพี่ฟ้าสิบ่ฮอดบ้านเออเก็บกล้วยต้นหนาเจ้าน่ะแม่เจ้าละเออต้นหนาซ้ำทองบ่หันมาน่ะแม่ นี่แม่นี่แม่ปีนี่แม่
ถุงมาใส่เอาเต็ม
มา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 พ่อทองมามา เฮ้ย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 ได้กินแล้ว <laughs> พี่ฟ้าทิมดาให้เข้าละมักผู้บ่าวทองแห้ง โอ้จุ่มใส่กันละค่ะซีโตจุ่มใส่กันแล้วพุ่น ครอบครัวเดียวกันนะคะครอบครัวเดียวกันช้างสี่เชือกนี้เขาจะอยู่ด้วยกัน ได้กินแล้วนะคะได้กิน ขอบคุณนะคะขอบคุณ งานวันเกิดพี่เดือนนะคะ เบอร์สาวเราเรื่องพุ่น หนาจุ่มกันกับเมนิโคล่ะพุ่นโอ้ยคิดฮอดกันแห้งเศร้าเศร้าเงินพี่ฟ้าละบัดท่านนี้ พอใหญ่พดปล่อยเลยบัดท่านนี้ขี้แต่พี่อันท่อง พอใหญ่เติงมือนี่ข่อยจับเมนิโคมาได <laughs> พากันไปกินแต่จุ่มนั่นจุ่มนี่กินอยู่สองโต <laughs> พากันกินแต่จุ่มนั่นจุ่มนี่กินอยู่สองโต นี่เจ้าของงานวันเกิดมากินแล้วนะคะเจ้าของงานวันเกิดเรามากินแล้วนะคะ
โคล่าโบแล้วก็แล้วเด้
นี่พี่เดือนกินโต๊ะนี้ จะกินกับน้องดาว นี่เจ้าของงานวันเกิดนะคะแม่แม่ เดี๋ยวน้องดาวกินตามหลังนะคะน้องดาวกินตามหลัง จันเจ้ากินจะได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิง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 เขากินแม่ กวดปากหน่อยลูกกวดปากหน่อยปากสะอาดจังเลยเฮ้ยเฮ้ยพุ่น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  อาจารย์งามๆจำงามก่อนจำงามก่อนเร็ว ขั้นเขียว
นู่นนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่เจี๊ยบนะคะพวงมาลัยน้องดาว3,000
โอ้พี่กับน้องเขากินด้วยกัน เหลาเหลาเหลาจะกินอะไรโอ้เดินตามเขาแล้วเหลา
อ้าวจากพี่แต๋วบอกว่า
กินอย่างเดียวเลย
โดยการที่เราจะเอาน้องๆช้างไป
โอ้ กินใกล้จะหมดแล้ว
ตรงนี้นะคะคือโปรยทานจากการแจ้งนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ
นานๆแม่นิโคนะมากินผลไม้อยู่ที่บ้าน อยู่ที่โรงเรียนนะคะ โอ้เป็นจะไปเหยียบยำมาลูก
อยากตกไอ้ตกคุณยาย
ไปหากินได้อย่างไรก่อนนั่น
เดินสู้ๆให้พี่เดือนโปรยทานไปเลยนะจ้า
เฮ้ยเฮ้ยพุ่น
จากพี่ขวัญเพิ่มโปรยทานให้อีก500คะแนนจ้า
ดูดูดูกินอย่างมีความสุข กินอย่างอร่อย กินเมลอนก่อน โอ้แม่นิโคไม่เคยได้กินเมลอนกินดีขนาดเลยหากินแต่เมลอนกับ ข้าวโพด แตงกวาตามหลังพี่เลิศ นี่เฮ้ย ดูดู แย่งแล้วแย่งกันแล้วกับแม่ดาวเรือง ดูหน้าตา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไปในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้แจกชำร่วย
ดาวฝากบอกให้ ฝากบอกพี่ โอเค มาเขาบอกมาสองได้สองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าสาวปีใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณใครครับเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ จ้า ต่อไปแม่นิโคพี่เลิศรัก ฉันให้ตะเลินได้ไหมเธอน่ะ
น้องดาวกำลังแจกของชำร่วยนะคะ แจกให้ตามหมู่บ้าน หมู่บ้านโรงเรียนของเรามีอยู่5หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน ครบแล้ว
โอเคของเจ๊หมุนค่ะ อุ้ยช่องฉันเส้นใหม่จะไหนช่องเปาเธอก่อน
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ งานวันเกิดของพี่เดือนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้พี่เดือนจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อยู่ไปนานๆ อยู่ให้แม่ FC ได้รักนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
เป็นยังดอกตีฟ้า
ผูกนั่นแหละก็รักเฮานั่นแหละอยู่ข้างหลังเจ้านั่นผูกโลด
ดาวเริ่มตีฟ้า
<laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ